สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สัตว์จำพวกมดแมลง เป็นสัตว์เล็กที่ไม่ค่อยมีใครสนใจกันนัก แต่วันนี้นะครับมีคนไทยที่คิดสร้างสรรค์ตำนานแห่งความงดงามบนกิ่งไม้ขึ้นมา ให้พวกเราได้ชมกัน ไปชมกันครับ
เจ้าสัตว์ประเภทมดและแมลงเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับธรรมชาติมาอย่างยาวนานแล้วล่ะครับ จนถึงวันนี้ได้มีคนนำเอามาทำเป็นงานหัตถกรรมที่เห็นแล้วบอกได้คำเดียวว่าสวยงามจริงๆ โดยแมลงทุกชิ้นทุกตัวที่เห็นอยู่นี้ เขาทำมาจากชิ้นส่วนของต้นไม้ครับ อย่างแมงป่องที่ดูดุดันตัวนี้ทำมาจากทลายมะพร้าวนั่นเองครับ การทำก็แค่นำก้านทลายมะพร้าวมาเหลาเป็นตัวแมงป่องนำเอาส่วนที่เรียกว่าหางหนูมาทำเป็นขาและหาง จากนั้นก็นำมาประกอบกับตัวของแมงป่อง เมื่อนำมาลงน้ำมันสนแล้วก็จะได้แมงป่องที่ดูน่าเกรงขามและเหมือนจริงมากๆเลยทีเดียว สมกับคำกล่าวที่ว่า จากเศษเสี้ยวของมวลไม้กลายเป็นตำนานแห่งความงดงามครับ
การทำผลิตภัณฑ์ขึ้นมาเสนอตลาดเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดอันแรกเราจะต้องนึกก็คือว่าเราต้องรักงานนั้นก่อน เมื่อเรารักเราชอบงานจะออกมาดี จากนั้นสิ่งที่เราต้องทำต่อไปก็คือต้องอดทนมากๆ เนื่องจากว่าเราทำออกไปเสนอตลาดเนี่ยไม่ใช่ว่าประสบครั้งความสำเร็จในครั้งแรก อาจจะต้องออกกลับต้องพัฒนางานตลอดเวลาจะหยุดนิ่งไม่ได้ครับ
ดูสิครับเหมือนของจริงไหมล่ะครับ มองไกลๆก็น่ากลัว แต่ถ้าใกล้ตัวมันก็คือแมงป่อง แมงป่อง <laughs>